เพชรคู่เพชร สามร้อย สัปดาห์นี้ พบกับการมาของศิลปินลูกทุ่งมากความสามารถ ที่จะมาผสมผสานสไตล์เพลงลูกทุ่งในรูปแบบใหม่ ให้เจอจรัสบนเวทีแห่งนี้ จากศิลปินมืออาชีพนำทีมโดยปีเตอร์โฟร์ดิฟายวิทย์สวิทเอิญสุรติการและไฮชุติมา
อยากเดินเข้าไปบอกว่ารักเธอ ต้องสวยขนาดนั้น ต้องหวานขนาดนี้ ทุกอย่างกำลังดีคนนี้ใช่เลย
ก็ได้ฟังเนื้อเสียงราบเรียบของวิทย์จริงๆ คือเสียงเพราะมากเลย ฟังแล้วรู้สึกเคลิ้มไปมากเลย
กับน้ำเสียงสไตล์ลูกทุ่งอีสานจากศิลปินสองยุคที่ผสมผสานออกมาได้อย่างลงตัว
เจ้าทรานซิสเตอร์ว่างนะรักฉันไหม บ้านนาไม่ก็สเตอริโอไม่มีใช้
มันกลายเป็นร้องคู่แล้วมันเห็นความแตกต่าง แต่มันลงตัวมากๆ
ก็ละฟุตฟิตฟอไฟ พวกฉัน
อาทิตย์นี้หกโมงตรงห้ามพลาด
ทรานซิสเตอร์
ถูกยิงมาครับ
อุ้ยต้องดูแลแล้วค่ะ เอามีแต่เศษได้ได้ไหมคะ ไม่มีผ้าพันค่ะ
ไม่แบบไม่ประคองไม่แบบเหมือนเหมือนคนนั่นเหรอฮะ
อ๋ออ๋อ อ๋อได้ค่ะได้ค่ะ ตรงไหนดีคะ ประคองล่างประคองบนคะ
อ่า
ประคองล่างประคองบน
นี่
โอ้โห
<laughs> เล่นกับใครไม่เล่นเล่นกับพันผู้แตกที่ขอนแก่นเดี๋ยวเธอ แล้วหนูจะร้องว่าเดอะเบส